พี่ไม่เกาะน้อง เออหมดแล้วมันหมดสภาพแล้วน่ะ สวยดี โอ้ยอย่าไปกลัว อ้าวจะทำอะไรจะจับเหรอ นายจะจับเหรอเอาดิเอ้ยเอาดิเอามาดิเอาอีเมดดิอยากได้เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ผมต้องช่วยว่ะต้องช่วยเอ้ยอีกกี้ถอยไปอีนี้ถอยไป ตายปะเนี่ย ตายจริงเฮ้ยอย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่งเฮ้ยอย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่งเอ้ยอีนี้บอกไงเนี่ยเพื่อน เอ้ยอย่าให้กลับอย่าให้กลับอย่าให้กลับมาดิมาดิ มาดิ เฮ้ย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  ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่ อย่าห้าวอย่าห้าวกับเพื่อนไอ้น้องอย่าห้าวกับเพื่อนพี่ ฮัลโหลสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกูเกมเมอร์นะครับผมทุกคนที่มีชื่อว่า Omega นะครับผมเฮ้ยเวทน้องไปไหน โอ้แล้วมันเอาหมดความสุดเลยว่ะเฮ้ยแล้วกูตายปะเนี่ย มันหิวจัดเลยมันหิวจัดเลยเฮ้ย มาครับผม โอ้โห ในสุดก็มาแล้วนะครับผมทุกคนเมื่อกี้จัดนัวๆไปแล้วมันหิวผมหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่แน่ขอคืนแล้วกันน้อง ไปไหนวะเพื่อนฮะ ไปไหน กระจอกเอ้ยกระจอกจริงอย่าหนีดิดู ตัวไม่แค่2คิว ของจริงมันน่าจะนี้น้อง ผมมีใบด้วยฝั่งนู้นมีใบเป็นลิเลียนโลมนะฝั่งนู้นนะทุกคน รอ น้องรอซับก่อนละกัน เฮ้ยใบไปไหนจะน้องอ้าวอ้าวอ้าว น่าเอานะเนี่ยน่าเอานะเนี่ยน่าเอานะเอาเอาดิ เออ เอาแทงขนาดนี้จะเอาอะไรอีกเฮ้ย โอ้โห ไอฮอนมันแทงขนาดนี้แล้วจะเอาไงอีก แค่นี้ไม่ขนาด body พี่หรอกน้อง ขนาดละขนาด body ผมละ มาขนาด body ผมละ โอเคครับผมก็ของไอเทมลมเราจะออกเป็นตัวเสริมก่อยเพื่อนนะทุกคน เลนล่างเราได้แล้ว ไอ้แล้วมันห้าวจัดเลยว่ะเฮ้ยช่วงต้นเกมทั้งนั้นเนี่ยตอนเนี้ยโอ้โหเอาคิวเรียนผมไปแล้วป่า มาครับ ส่วนเลนบน โอ้โหเมนเจอกับเคนผมว่าน่าจะชิวๆนะ โอเมนอะชิวอยู่แล้วนะถ้าเขาจับได้ล่ะผมว่าชิวแน่นอน โอเคครับก่อนเรามาแล้วทุกคนเราจะออกเป็น ก่อนไอ้ทอยกันนะครับกันเวท เพราะเขามีเมจ2ตัวนะครับผมอ่ะก็ตามสถานการณ์นะทุกคน ก็เรามารอดักเลนกลางก่อนจังหวะนี้ยังไงเฮ้ยเห็นเลียแวบๆนะ ผมเห็นลิเลียแวบๆตรงนี้ ชัวร์
Does Fata truly
เฮ้ยใจเย็นเพื่อน โอ้โห โอ้โหมันเปิดอย่างนี้เปิดทุกอย่าง ปล่อยมันเปิดไปปล่อยมันเปิดไป เฮ้ยมันห้าวว่ะ มันห้าวจัดเลยว่ะทุกคน ต้องปล่อยเขาเปิดไปนะ แต่เขารู้จัดเลยนะคิวเลนเอาผมเอาไม่ได้เลยอะยังไงอะคิวเลนเพื่อน นายไม่เล่นลมนายเล่นป่านายก็ต้องเอาแล้วปะ
กลางของเรา
โอ้แทงขนาดนี้ตายทั้งสามเฮ้ย
Morin
โอเคตอนนี้เหมือนเขาจะสลับเลนกันหรือเปล่านะ มา โอเมก้า เราต้องนายต้องโชว์แล้วแหละเพื่อน มังกรคิวเลนก็ไม่เอานะครับผมเฮ้ยเอา dark ให้หน่อยดีป่ะ อยากได้ dark มากเลยอ่ะ เอาเถอะ เอาคิวเลนก็เอามังกรไป2ตัวบับบับตึงๆเลนกลางเราก็จะปล่อยไปนะครับผมเพราะว่าอิกกี้อะไรนะอิงดินไม่น่ารอด โอเคครับผมเราได้2ตัว buff 2ตึงๆโอ้จะเล่นโซนหน้าเลยนะโอเคเหมือนว่าเลนกลางเขาจะเอาเหรอ มาทีว่าแรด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 นายห้าวเหรอเพื่อนเฮ้ยเล่นอยู่พวกอยู่ ขี้โกงว่ะเฮ้ยเอาแรดดิ แค่นั้นแหละ เอาต่อดิอย่าไปหยอง อย่าไปกลัวตีเกาะ พี่ไม่เกาะน้อง หมดแล้วมันหมดสภาพแล้วน่ะ สวยดิเราจะปล่อยแวนซอยบนไปนะครับผม สวย แน่โอเมนจะจับล็อกก็ดิไม่ได้กินหรอกครับผม โอเคแล้วตอนนี้เราต้องกลับบ้านก่อนนะครับผมเพราะเลือดไม่มี ลิเลียเหมือนจะดักปะ ว่าแล้วดักจริงเอามาดิเคนว่ายังไง นายมาตัวตึง สวย เอามันเพื่อนแค่นั้นแหละโอ้โห เกมนี้มันจิ๊บจิ๊บเมื่อคอยมันโลมนวลหนึ่งอยู่แล้วไง ไปเด้ อย่าไปกลัว อย่าไปกลัวฟาดป้อมมาเด็มาเลย เอาแรดแล้วได้ข่าวว่าห้าวต้นเกมไม่ใช่เหรอเพื่อน นายห้าวต้นเกมกับเราไม่ใช่เหรอ
To take good care of this body.
รอ wave เข้ารอ wave เข้าเขาตายบอกให้ไอ้นี่เขาตายนะ
ช่วย
เอาเด็เพื่อน
อิกนิส
โอ้ยอย่าไปกลัว เอาจะทำอะไรจะจับเหรอ นายจะจับเหรอเอาดิเอ้ยเอาดิเอามาดิเอาอีเมียดิอยากได้เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ผมต้องช่วยว่ะต้องช่วยอีกเอ้ยอีกกี้ถอยไปอีนี้ถอยไป ตายปะเนี่ย ตายจริง เลนกลางนี่ผมต้องเคลียร์คลิปก่อนเฮ้ยไปอยู่พี่ไปอยู่น้อง แค่นี้มันไม่ขนามือหรอก
Truly serve the light.
อะไรไบจ๋าเฮ้ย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 ไม่ได้กินหรอก แค่นี้ไม่ขนามือบอดี้พี่หรอกน้อง บอดี้ผมไม่สะเทือนนะครับผมบอกเลย เฮ้ยเอามังกรนี้เอามังกรนี้เอา dark นี้เอา dark นี้เอา dark นี้เฮ้ยเอา dark นี้เฮ้ย สั่งเป็นกะเพราเลยเฮ้ย มาดีมาดีมาดีปล่อยนะปล่อยล่างไป โอ้โหลมต้องสั่งหน้าที่ป่ะ เอาดีเอาดีเอาได้อยู่แล้วนะ อีไบต์อยู่วะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ยแต่ไบต์อยู่ล่างว่ะทุกคน ทันปะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
คิดว่าทันปะมาดิมาดิ มาดิมาดิ
รวมตัว
มาดิมาดิมาดิ เฮ้ยไม้จ๋าพี่มาแล้วน้องไปไหนไปไหนเอาเสริมดิ แค่นั้นแหละ แหวนผมจะเอาว่ะเอาอีกเหรอเพื่อน ต้องลากมานี่ว่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปล่อยเด้อ
To find the answers I seek.
ฮัลโหลเฮ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันสตันผมรัวๆเลยป่ะเฮ้ยเฮ้ยโอเมนโอเมนเฮ้ยเฮ้ยฟิกฟิกฟิก เฮ้ยระวังไหวปะน่ะ อ๋อนึกว่าไม่ได้ จะกลับไปช่วยแล้ว คิดว่าไม่ไหวไง บนก็ดัน เปิดก่อนเปิดก่อนก่อนละกันอย่าเข้าอย่าเข้าโอ้ขีหมดบ่ะไม่ไหวจริงถอยดิถอยดิถอยดิ
Evil.
แต่กลับบ้านก่อนละกัน เดี๋ยวมาเดี๋ยวพี่มาน้อง ไลฮอนมันตึงไงตึงโลมอยู่แล้วไงครับผมปาแค่อัพเลือดเต็มๆแล้วก็บวกต่อได้ไม่มีปัญหา เคนไปแล้วไอ้เคนยังไงจังหวะนี้หายตัวเขาจะรู้หรือไม่ว่าเขาจะตายเรียบร้อย คิวเลนเก็บงานเพื่อนลิเลียน่า หลอมๆเลย ปล่อยทันไหมเนี่ยปล่อยทันไหมเนี่ยมันจับว่ะ โอ้ยคิวเลนตาย เฮ้ยอย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่งเฮ้ยอย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่งเฮ้ยอีนี้บอกไงเนี่ยเพื่อน เฮ้ยอย่าให้กลับอย่าให้กลับอย่าให้กลับมาดิมาดิ มาดิ เฮ้ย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  ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
I recommend you
อย่าห้าวอย่าห้าวกับเพื่อนไอ้น้องอย่าห้าวกับเพื่อนพี่เข้าใจแรด ต้องเกมในห้าวกับเขาไง เจอหน่อยเป็นไง ห้าวจัดเลย เฮ้ยมาอยู่พี่มาน้องพี่มาแล้วน้อง เฮ้ยมันจับว่ะปล่อยมันจับเลยปล่อยมันจับเลยอย่างงี้ปล่อยมันจับเลยป้อมแตกนะป้อมแตกนะ แบทโอ้ไปแล้วเฮ้ยใครจะอยู่ก็อยู่ เอามาปะล่ะ จะเอาปะล่ะ สวนเด้ สวนเด้ไอฮอนสวนเด้ มาดี เอาแค่นั้นกลับดิกลับดิ ต้องสวนอะประกาศจังหวะเมื่อกี้คือผมต้องสวนนะทุกคน กลับตึงๆละกันกลับกลางบ้านเลยนี่ เดี๋ยวมาเดี๋ยวพี่มาน้อง
The sound of the chime
เคยฮอนลมก็มันก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนมันก็จะแบบเกมมันก็จะเล่นง่ายขึ้นอ่ะ สบายอ่ะเรียบร้อยจบบ้านแน่นอน คือแบบป่าเล่นง่ายลมดีๆอย่างนี้ไม่มีอีกแล้ว
This body.
แค่นี้ก็วิ่งมาตีบ้านได้แล้วนะคนเรียบร้อยจบโอ้โหผมไม่ต้องทำอะไรนะลมแบบตึงๆสบายๆเกมนี้ชิวๆได้เหรียญเงินด้วยไงประเด็นนี่ไง ไม่ได้ MVP แต่ได้เหรียญเงิน MVP เหรียญเงินอะไรวะเหรียญเงินแท้งนะทุกคน เฮ้อ ลมอย่างนี้เจ้าไรเด่นถามก่อน โอเคครับผมทุกคนก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมทุกคนถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง HALLCOOLGAMER กันด้วยนะครับผมทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you.